อ่ะสวัสดีนะผมวันนี้มาเจอกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะผมสำหรับผลงานเมื่อคืนของเรานะให้ลองโคเปเกนไปนะโคเปเกนชนะ 1-0 นะเมื่อคืนเราได้เต็มๆนะสำหรับทางช่องทาง YouTube เนาะวันนี้นะผมก็ยังมีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟรอบแรกเช่นกันวันนี้มีเตะกัน3คู่แต่เราเลือกคู่ที่คิดว่าเป็นบิ๊กแมตช์และก็คิดว่าเป็นคู่ที่น่าจะวิเคราะห์ง่ายเนาะผลงานนะผมเราจะไปกันที่คู่ระหว่าง โมนนะผมทีมจากนอร์เวย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกาลาตาซารายทีมจากตุรกีเนาะวันนี้เราจะไปกันที่คู่นี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูราคากันก่อน ราคาของคู่โมนและกาลาตาซารายเป็นทางฝั่งกาลาที่ต่อในราคาปปเนาะกาลาทีมจากตุรกีต่อโมนทีมจากนอร์เวย์ในราคาปปเนาะผมมองว่าคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ในคืนนี้นะผมเลยเลือกคู่นี้กันมาเนาะ ส่วนนะผมราคาเดี๋ยวไปดูราคาก่อน ราคานะผมราคาแรกเปิดมาที่ทางฝั่งกาลาตาสลายต่อในราคาเสมอเนาะตอนนั้นนะผมราคาแรกที่เปิดมาเป็นกาลาต่อในราคาเสมอราคาปัจจุบันนะผมบอลเตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยเนาะราคาปัจจุบันนะผมราคาได้ไหลขึ้นไปเป็นทางฝั่งกาลาลานะ เป็นทางฝั่งกาลาต่อในราคาปปจ่ายน้ำเต็มๆเนาะส่วนทีมรองในราคาปปจ่ายน้ำ8เท่านั้นเนาะส่วนผลงานของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาเลยนะมูลกับกาลาตาสลายไม่เคยเจอกันมาเลยสักเกมเนาะด้วยความที่เตะกันคนละลีกและอันนี้มาเวียนมาเจอกันในรายการยุโรปเนาะส่วนผลงานมูลค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีเนาะเกมนี้มูลได้เตะในบ้านด้วยนะมูล5เกมล่าสุดชนะไป2เสมอ2แพ้แค่1เกมเท่านั้นคือเกมแพ้กับ KI คาร์สวิกในรายการยูฟ่านะแต่เป็นทางฝั่งมูลที่เข้ารอบมาได้นะชนะไป 3-1 ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะชนะ จุดโทษมาสำหรับมูลที่เข้ารอบมาได้เนาะส่วนผลงานมูลในบ้านเนี่ยมูลค่อนข้างจะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะไอเรื่องมูลเล่นในบ้านค่อนข้างจะโดดเด่นอันนี้ต้องยอมรับเลยว่ามูลเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆเนาะจากเนี่ยในบ้าน10เกมล่าสุดเนี่ยมูลไม่เคยแพ้เลยเนาะแล้วชนะมาถึง9เกมเลยอย่างที่ผมบอกว่ามูลนะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเนาะส่วนทางฝั่งกาลาตาสลาย5เกมล่าสุดกาลาไม่แพ้เลยนะ5เกมที่ผ่านมากาลาตาสลายไม่แพ้ให้ใครเลยแบ่งเป็นชนะ4เสมอแค่1เกมเท่านั้นคือเกมในลีกเจอกับเคเซลิเปอร์นะเสมอกันไป0-0ในเกมนั้นกาลายก็เช่นกันเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีมากๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูผลงานเกมเยือนของกาลา ตาสลายเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยจะได้ดีสักเท่าไหร่เนาะจากเกมเยือน5เกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมชนะโอลิมปิจาและจุบรามานะและก่อนจากนั้นเสมอไป3เกมและแพ้ไป1เกมนะอย่างที่ผมบอกว่ากาลาตาสลายเป็นทีมที่ เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะแต่เกมที่แพ้ก็พอเข้าใจได้เพราะเป็นเกมกระชับมิตรนะเป็นเกมกระชับมิตรกาลาอาจจะเก็บตัวนักเตะ ก่อนหน้าเนี้ยก่อน5นัดเนี่ยกาลาค่อนข้างจะผลงานเกมเยือนได้ดีมากๆมากๆเลยนะจากเกมเยือน15เกมหลังเนี่ยแพ้แค่2เกมเท่านั้นนะก่อนหน้าเนี้ย กาลานั้นผมก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้โดดเด่นเช่นกันเนาะแม้ว่านัดที่แพ้ล่าสุดที่แพ้เป็นเกมกระชับมิตรก็อาจจะเก็บนักเตะลงมาเล่นในนัดนี้ก็ได้สำหรับกาลาส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ สภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านมูลตัวแทนจากลีกนอร์เวย์นะผมเพิ่งจะเปิดลังเจ้าจิตวาเลนกา 0-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนเนาะแน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดก็ยังอยู่กันครบเครื่องเนาะคาดว่าแมตช์เนี้ยเตรียมวางหมากมาในระบบ 3-5-2 นะสำหรับมูลเตรียมวางหมากมาในระบบ 3-5-2 โดยมีแมกนุสไอเครมนะกับโอลาบินฮิวเซนผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าโดยใช้เอมินไบวิกแดนกลางตัวเทพปักหลักคุมเชิงอยู่ด้านหลังตามระบบเนาะส่วนทางฝั่งความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างกาลาตาสลายตัวแทนจากลีกตุรกีเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแทบซอนสเปอร์ในลีกมาได้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงทำศึกจะหมดสิทธิ์ใช้บริการลูคัสตอเรล่า ตัวกลางรับอุรุกวัยที่ติดโทษแบนจากแมตช์ที่เอาชนะโอลิมปิจามาได้ 1-0 ส่วนทางด้านของวิมเฟสซาฮานะผมต้องรอเช็คอาการที่บาดเจ็บที่ข้อเท้าอีกครั้งคาดว่าแมตช์เนี้ยกาลายเตรียมจับทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ก็คือระบบเก่งของทางฝั่งกาลาเลยเนาะโดยมีนะมอโลอิกาดีออกสตาร์ทยิงหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้ ดิสมอร์เทนในวัย 36 ปีรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเรียกได้ว่ากาลาตาสลายเนี่ยตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้กาลาเสริมทัพได้น่าสนใจมากๆเนาะการที่ได้มอโลอิคาดี เมมฟิสซาฮาไปเนี่ยถือว่าเป็นผลดีต่อกาลาแน่นอนนะกาลาเป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วในลีกตุรกีเนี่ยกาลาตาสลายเป็นทีมที่แกร่งอยู่แล้วเนาะส่วน11ตัวจริงที่คาดในเกมนี้นะโมนน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางคานสตอมนะหลัง3ตัวจะเป็นทางเอลลิงเซนบอยันบักและก็เฮากรานนะส่วนกลาง4ตัววิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเฮาเกนวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางลินเนสกลางตรงกลาง3ตัวจะเป็นทาง เอริกเซนยืนคู่กับเฮกเกมและก็เบรวิกเนาะไม่ใช่เอริกเซนแมนยูเนาะคนละคนกันแค่ชื่อเหมือนกันส่วนหน้าเป้าของทางฝั่ง โมดนะผมจะเป็นบินฮิลเซนยืนคู่กับไอเครม เนาะส่วน11ตัวจริงที่คาดของกาลาตาสลายในเกมนี้กาลาตาสลายมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางมุสเลล่านะแบ็คขวาจะเป็นทางโบอี้แบ็คซ้ายจะเป็นทางอันเครนโยกองหลังตรงกลาง2ตัวจะเป็นทางเนลสันยืนคู่กับไอฮานเนาะส่วนกลางรับของกาลา2ตัวจะเป็นโอลิเวล่ายืนคู่กับฮุลลูนะถ้าเกิดว่าลูคัสโตเรล่าไม่โดนแบนเกมนี้คาดว่าลูคัสโตเรล่าน่าจะได้ลงเต็มเกมนะส่วน3ประสานในแดนหน้าของทางฝั่งกาลาปีกขวาจะเป็นทางยิวมานปีกซ้ายจะเป็นทางอาเคนโคลูตรงกลางก็จะเป็นทางมอลเชนนะส่วนหน้าเป้าจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่มาโลอีคาดีจอมทัพชาวอาร์เจนตินาที่ทำงานได้โดดเด่นเหลือเกินตั้งแต่ย้ายมากาลาเนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูทัศนะของผมในเกมนี้นะแม้ว่าทางฝั่งกาลาจะเป็นทีมที่ต้องออกไปเยือนนะแต่ไอเรื่องการประสบการณ์ในบอลยุโรปเนี่ยกาลาค่อนข้างจะมีมากกว่าโมนและลีกค่อนข้างจะเข้มข้นหรือดูเดือดมากกว่าลีกนอร์เวย์อยู่แล้วสำหรับกาลาอย่างที่บอกว่ากาลาเป็นทีมที่ประสบการณ์เยอะมากๆในรายการยุโรปและการเสริมทัพในซีซั่นเนี้ยกาลาถือว่ามีนักเตะที่กระดูกแข็งๆหรือคลาสสูงกว่าทางฝั่งโมนเยอะหลายคนนะผมมองว่าเกมเนี้ย ผมก็ขอเลือกเชียร์ไปทางกาลาแล้วกันนะแม้ว่ากาลาตาสลายจะต้องออกไปเล่นเกมเยือนนะที่พวกเขาไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังที่รวมดาราสายเก่ามามากมายเนี่ยและส่วนใหญ่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอีกด้วยโดยเฉพาะเมาโลอิคาร์ดีหัวหอกอาร์เจนไตน์ที่กดไปแล้ว2ประตูตลอด2เกมลีกที่ผ่านมานี่ยังไม่นับรวมกับดีโมเทนเคเลมเดบีบายหรือฮาคิมซีเยกอีกนะที่เพิ่งจะดึงมาตัวหมัดๆนะรายหลังสุดยังไม่สามารถใช้งานได้ในรอบนี้สำหรับฮาคิมซีเยกที่ดึงไปจากเชลซีเนาะแน่นอนว่าขุมกำลังคุณภาพคับแก้วเต็มทุกแก้วอยู่แล้วสำหรับกาลานะฉะนั้นทริปเยือนบุกนอร์เวย์หนเนี้ย ไม่น่าจะยากลำบากเกินจะรับมือประกอบกับทางฝั่งเจ้าถิ่นโมนหากมองภาพรวมต่างๆแล้วนะยังไงก็เป็นรองอยู่พอสมควรแถมฟอร์มช่วงหลังก็ลูกผีออกลูกผีเข้ามาโดยตลอดเนาะยิ่งรอบล่าสุดก็ต้องเล่นจนถึง120 นาทีกว่าจะผ่าน KI คักสวิตมาได้ตัวแทนจากลีกบูเกาะเฟโรมาได้เมื่อพิจารณาจากลีกแค่เสมอแล้วเนี่ยแนะนำว่าถือหางทางฝั่งกาลาตาสลายดีกว่าเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมผมถึงไปกาลาตาสลายอย่างที่บอกว่าโมนเนี่ยไม่ว่าเจอกับทางฝั่งตัวแทนจากหมู่เกาะเฟโรเนี่ยแต่โมนก็ยังยื้อจนไปถึงช่วงโดนจุดโทษมันแสดงให้เห็นว่า โมนมันไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวกับทางฝั่งกาลาตาสลายแต่ผิดกับทางฝั่งกาลาตาสลายที่ผ่านเข้ารอบมาได้แบบชิวๆไม่ต้องเตะถึง20 นาทีทุกเกมเนาะและอย่างที่บอกว่ากาลาตาสลายมีนักเตะกระดูกเยอะกว่าเบอร์ใหญ่กว่าประสบการณ์นักเตะดีกว่าคลาสเยอะกว่าและทีมประสบการณ์ในรายการยุโรปเยอะกว่าผมมองว่ายังไงแล้วเนี่ยราคาเปิดออกมาราคาเนี้ยผมขอไปทางฝั่งต่อกาลาตาสลายในราคาเสมอจบแย่สุดผมมองว่าแค่เสมอนะถ้าจบดีสุดผมมองว่ายังไงกาลาตาสลายชนะวันนี้กาลาตาสลายไม่มีประตูแพ้เนาะวันนี้กาลาตาสลายไม่มีประตูแพ้ขอฟันธงมาเลยต่อกาลาตาสลายเนาะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็ง VP ทางช่องทาง YouTube ของเราวันละตัวบอลเต็งวันนี้ต่อกาลาตาสลายในราคาเสมอใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VP นะผมนะใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VP ก็ @mw98 มาได้เลยนะผมนะหรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผมจะได้ไม่พลาด ทีเด็ดแม่นๆทุกวันไปแล้วครับ